สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Definer Free นี่เองกู What you ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่นเกมเป็นครอบครัว และเป็นเอาใส่ใจกัน เมื่อก่อนล่ะเราจะได้บ้านเป็น ผีสิงผีสิง ที่รัก
Hmm.
ฮัลโหล
Zixel.
ฮัลโหล
Brantel. Tanaf.
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค
Gozlavanich. Kuev.
โอ เค โอเค
Huh, gosh.
หลังจากนั้นฉันรดน้ำดีกว่า ไหนลองดูซิราคาเท่าไหร่ มันแพงเกินไป ไม่หรอก
Ha. Horwab. Ha. Horwab. Aha. Horwab. Ha. Ha. Horwab. Ha. Aha.